เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ YouTube ก็ you that, สู่ y o ้า u b e ฟรเฟลรู้สึกจะมีคนชอบการเปิดคลิปแบบนี้นะมันรู้สึกสดชื่นใช่ไหมปลุกคนดูแต่เช้าเลยนะครับพูดเสียงนเนิบไม่ได้เดี๋ยวคนดูหลับ <c oughs> <c oughs> ามาดูกันว่าวันนี้มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับนี่อย่างแรกเป็นกิจกรรมเติมเงินฮะเติมเงิน299เพชร ประมาณ100บาทนะสองเก้าเพชรเนี่ยไปเติมที่ไหนก็หากันเองนะครับไม่ต้องถามผมว่าเติมร้านไหนเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายนะฮะก็หลังจากเติมแล้วจะได้เป็นท่าทางแจกกร์ด BTS แบบนี้นะแล้วก็มีาสายสบัดต,ตัวโยกผิวไหวนิดหน่อยนะครับก็ใครที่เติมเป็นประจำอยู่แล้วก็น่าจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ส่วนใครที่ไม่ค่อยได้เติมเงินไปนสายฟรีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะปล่อยท่าไว้งเงี้ยแหละแต่มันก็มีท่าใหม่เรื่อยๆออกมาดีฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูโหมดใหม่นะมันมีชื่อว่าโหมดปีนป่ายนะครับเป็นโหมดที่เราสามารถใช้ปืนยิงสลิงแล้วก็ต่อบล็อกขึ้นไปชั้นสูงๆกลางอากาศได้ด้วยคือจริงๆอ่ะต้องเรียกว่าโหมดเก่านะเพราะว่ามันเคยเปิดให้เล่นมาแล้วนะแต่ว่าก็นานแล้วแหละและตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าโหมดนี้มันจะสนุกขนาดไหนถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วก็กดไลค์สิครับรออะไรอะ่ะเออต้องให้บอกทุกคลิปเลยนะ <laughs> <laughs> อ่ะถ้าเกิดว่ากดไลค์แล้วก็ไปชมกันเลยครับ ก็สำหรับโหมดนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่เล่นสนุกใช้ได้เลยเพราะว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะต่อบล็อกขึ้นไปสูงๆแล้วก็ยิงปืนสลิงขึ้นไปประจําฐานด้านบนเพื่อตักรอยคนได้อีกด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเล่นให้ดูแต่ว่าเราจะต้องฟาร์มหาของก่อนอย่างแรกลงมาได้ปืนสลิงกับฟาร์มัดก่อนเลยเฮ้ยและผู้ใดวิ่งเอาโอ้โห ขโมยปืนอย่างนี้ได้ไงและอะไรเนี่ยมาดงมาโดดมาดงมาโดดไม่มีปืนใช่ไหมจะเพิ่มเ,เ,เสียวหลังไม่มีปืนใช่ไหมนี่แน่นี่แน่ไปไหนละอีกคนนึงมาด,ดีไม่มีปืนเนานี่เอาไปมีกระสุนเอาไปใช้ก่อนชอบจริงยิงคนมือเปล่า ไม่รู้มากระจุกอะไรกันตรงนี้เอ้ยและใครวิ่งมุมตึกนี่เน่เนี่เน่ข้างบนมีไหมฮันเน่นั่งเนียนเลยนะเราอะ่ะสบายตัวอุ้ยเมื่อวานก็เจอคนชื่อนี้นะวันนี้ก็เจออีกแล้วคนเดียวกันปะเนี่ยบิลยิงลม อาปาคามาเป็นแก๊งโดยไม่ได้นัดหมายล่อไป6คิว6คิวนี่ก็2ตีเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวช่วงต้นเกมเนี่ยเราอาจจะฟาร์มบล็อกกับฟาร์มปืนสลิงเก็บไว้ก่อนนะครับและเดี๋ยวช่วงท้ายเกมตอนที่วงมันเล็กๆเนี่ยผมจะสร้างปราสาทหอคอยสูงๆแล้วก็ขึ้นไปดักยิงคนข้างบนนะเดี๋ยวมารอดูกันว่าแผนการของผมเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่าน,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 นะโอเคถ้าไม่ตายก็น่าจะสำเร็จแหละ ส่วนใจท้าไม่สำเร็จก็เพราะว่าแตกก่อนแล้วเมื่อกี้ในเมืองมีคนด้วยนะผมได้ยินเสียงนี่เปล่าสร้างปราสาทหรือเ่าอ่ะอันนี้เป็นปราสาทระดับสองชั้นแล้วตรงนั้นมันอะไรคนหรือปั๊มน่าจะปั๊มนะเดี๋ยวขอยิงสลิงไปหาปราสาทก่อนเอ้ยไม่ใช่ปั๊มแลละถังน้ำมันเดินได้วิ่งเข้าไปในบ้านเฉย พันแน่แอบจะมาดึงเพื่อนเนอะเดี๋ยวลงไปจัดการก่อนเอาตกเอาใหม่ว่าไงไว้รุ่นโกโกวา MNK Peach เอาแล้วมนุษย์ถังน้ำมันแตกไปแล้วเหรอน่าจะโดนเพื่อนหล่อยไปแล้วนะนี่เกรดวอร์ีิบานเลยนะครับเป็นไอเทมที่พอเราเก็บมาเนี่ยจะสามารถใช้เป็นการต่อบล็อกขึ้นไปที่สูงสูงได้ อารมณ์เหมือนกำแพงไททันเลยนะเนี่ยสร้างกำแพงอย่าให้ไททันเข้ามาเก็บไว้เยอะๆก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่สร้างเดี๋ยวรอวงท้ายๆเนี่ยสร้างทีเดียวเดี๋ยวจะเอาให้สูงๆเลยแต่สูงมากไปก็ไม่ดีนะแต่ยยิงคนไม่โดนช่วงต้นเกมเนี่ยเราต้องฟาร์มกระสุนไว้เยอะๆหน่อยนะเพราะว่าช่วงท้ายพอเราต่อหอคอยขึ้นไปสูงๆเนี่ยมันต้องใช้กระสุนเยอะนะเฮ้ยข่ <Hey. S 1> รก็วิ่งมา NSND หลงตีปะเนี่ยไปกันต่อไม่มแน่นะวันระเบียงสองืองต้องคอยทำเสียงแบบนี้เป็นระยะนะคนดูจะได้ไม่หลับหูฟังใครพังก็ขออภัยด้วยนะมาเจอค่าสึกแล้วนะครับอยู่บ้านโหอนาฬิกาจังวันที้ขอเข้าที่กำบังเป๊ะปุ้ยด้านขวายิงมา ถอยก่อนไม่มีไอวอลหมดนี้ไอวอลหายากมาก <Hey. S 1> เจอละสองคนทางขวาวิ่งมา,างี้ไปไหนกันละอ๋อขึ้นหลังคาเหรอนีแน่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 นแน <laughs> หมดตี้นะครับนอนนอน <laughs> ชอบจริงๆเลยกระจุกแล้วโดนปืนระเบิดเนี่ย <laughs> โอ้โห ของอย่างเยอะนี่มันแก๊งสร้างกำแพงไทยท่านนี่หว่าฟาร์มหมดแมปกะไม่ให้ใครได้เก็บเลยนะเนี่ยน่าเสียายที่โหมดนี้ตายแล้วชุบไม่ได้ตายแล้วตายเลยต้องไปโดดใหม่อย่างเดียวโอเคผมเริ่มเก็บไม่ไหวแล้วอะ่ะคุณผู้ชมคือจริงๆเท่าที่เก็บมาเนี่ยมันก็พอแล้วนะครับปล่อยก่อนเฮ้ย <Hey. S 1> หน้ามาจังวันนี้จังวันนี้จังว <No. S 1> ันนี้แม่ไม่แตก จะวิ่งเข้าบ้านมาชาร์จพ pues ี่เหรน้อนนี่แน่ไข่ตายเอ้าเพื่อนโดนอะไรอ่ะเอาข้างบนมีคนหรอไม่ทันมองอ่ะมาตอนไหนเ็กนดเต้นท่าแจกซองพระป่าไปหนึ่งทีเต้นเสร็จสายด้วยดีใจแจกซองหมด ไอ <laughs> คนตรงนี้เขามานานหรือ,อยังอ่ะซอรี่ไม่เห็นจริงๆเมื่อกี้มัวแต่ฟาร์มของเราก็ไม่ทันดูไงมัวแต่ตกตะลึงในกองของที่ไอตี้นี้เก็บมาเ <c oughs> <laughs> พื่อนแตกเลยโธ่เหลือเราคนเดียวอีกแล้ว เอาละตอนนี้ก็ใกล้จะจบวงสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เข้ามาจองที่บริเวณกลางวงก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทําการสร้างประสาทกันนั่นเองเดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างจากริมทรายนะจะได้ดักคนที่เข้าวงมาก็หยิบบล็อกขึ้นมาแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ฮะโอเคนี่พยายามกดต่อเฉียงๆไปเพราะถ้าเกิดต่อตรงๆเนี่ย มันจะขึ้นลำบากนะเนี่ยพอสูงพอประมาณแล้วก็ยิงปืนสลิงขึ้นไปเอาลวงเฉยเอาไม่ต้องเล็งดีๆว้าเป็นไงและนี่ก็คือประสาทหอคอยของข้าใครที่เข้ามาในวงข้าข้าก็จะฆ่าเจ้าเฮ้ยเจอเหยื่อจอดทำไรแม่กำลังจะเล็งปืนระเบิดเอาไมนี่เนี่ อุ้ยโดนเอาไปอีกลูกกดเต้นแจกซองพ่อป่าเลยแจกเสร็จเต้นต่อด้วยนะดีใจเอาล่ะตอนนี้สองคนสุดท้ายแล้วนะฮะเอ้ยเจอเหยื่อละยอดปืนระเบิดปะเอาไปอีกลูกวิ่งไกลไป อันนี้ก็ใกล้ไปเอาไปอีกลูกอุ้ยเลยต้องถอยและยิงเอาโดนตัวเองซะง,งั้นปะโทเล็งพลาดเขาอยู่ใกล้ไปหน่อยอะเฮ้ยซ้ายมาไงเอายิงโดนนะแต่ว่าก็โดนตัวเองด้วยเอาไม่ของงามวายไม่โดนเขารู้แล้วนะว่าผมอยู่ตรงนี้เอาไปอีกลูก โดนลบ <Nope. S 1> โทวิ่งเขาตึกไปซะง,งั้นจบการแผนการหลอยฟรีผมจะต้องเตรียมตัวลงแล้วนะอยู่บนนี้ต่อเราไม่ได้คิวแน่นอนเราจะต้องลงไปหลอยเขาบล็อกที่เราสร้างเนี่ยก็สามารถยิงทำลายได้แต่จริงๆอะใช้ปืนยิงสลิงลงไปผมว่าน่าจะไวกว่าไปเลยฮันแน่ใครมารอแอบ,บมุมตึก นี่แน่้ <Nope. S 1> เอา้ากระสุนหมดหาปืนเปลี่ยนเป๊บขอเป็นสไนด์ได้ไหมสัตก,กระบอกหนึ่งเอา้าไม่มีปืนเลยแอร์ดรอปใครดักหลอยไปหมดแล้วอะเดี๋ยวเราต้องไปหาปืนในโกดังแป๊บนึ่งนะตอนนี้เหลือแต่ลูกซองนี่ได้ฟาร์มัสก็ยังดีฟาร์มัสกับกระสุน60นัดของเขาจับสามมา ซองยาวมาเฮ้ยนี่ไงนี่เน่นี่เนี่นี่เนี่นี่เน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 ่นนล้มหนึ่งขานเข้ารถอ๋อระเบิดนะอ้าวว่าไงไวัยรุ่นจะมาดึงเพื่อนอะ๋อมีไอวอร์เปล่าอ้าวาไม่มีนี่เน่หัวเตะ <laughs> เมื่อกี้เหมือนเขาพยายามจะตั้งไอวอลนะแต่น่าจะติดซากรถนะครับถ้าตั้งไอวอลใกล้เกินไปมันจะหายโอเคก็ยิงฟรีอ e ีสปอรเลยเกือบโดนสวนร่วงเหมือนกันนะฮะ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่าเต้นใหม่นะท่าแจกซองกระถินหรือซองพระป่าก็ไม่รู้แล้วก็โหมดเก่าปีนป่ายที่กลับมาให้เล่นใหม่อีกครั้งนึง โดยรวมแล้วเป็นโหมดที่สนุกนะครับโหมดนี้ผมชอบเข้าไปเล่นพอๆกับโหมดหัวโตเลยก็ลองแวะมาเล่นกันดูละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าโอบคุครับ